สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ Technix Thailand ตอนนี้เรายังอยู่กันที่ญี่ปุ่น ตอนนี้วันนี้มี section หนึ่งที่น่าสนใจครับ แล้วก็ถ่ายทำได้ก็คือ section ล้อ หลายๆคนรู้จักอยู่แล้วนะครับผม TGR Wheels นี่นี่ให้ดูโลโก้ TGR Wheels นะครับผมเขาก็สร้างล้อของรถแข่งต่างๆนะครับ อย่างเช่นตัวนี้ อันนี้คือ Supermoto อ่าจะมีความความความกว้างนะครับ เอ้ยจะมีขนาดอยู่ที่ สิบเจ็ด นิ้ว แต่ว่าพวก Enduro ก็จะมี ยี่สิบเอ็ด นะครับผม สิบแปด สิบเก้า แล้วแต่ว่าลูกค้าต้องการอะไร อันนี้คือการ Custom Wheels ขึ้นมาทีละทีละชิ้นนะครับ ตอนแรกผมก็สงสัยอยู่ผมอยู่ที่เมืองไทยว่า เฮ้ยทำไมล้อถึงแพงจังเลยของ TGR ถ้าใครอยากใช้ราคาอยู่ที่ประมาณ สี่หมื่น กว่า สี่หมื่น กลางๆนะครับ ซึ่งเอาตรงๆอ่ะราคามันเท่าสกูตเตอร์คันหนึ่งเลยอ่ะแค่ตัวชุดล้อเฉยๆนะครับ พอมาถึงนี่ก็เข้าใจแล้วว่าสาเหตุในการที่มันแพง เพราะว่ามันทำยากมากๆครับผม ก็เพราะด้านองค์ประกอบต่างๆ คือเลือกที่ดีที่สุดในประเทศญี่ปุ่นมาทำให้นะครับ คือด้านขอบล้อที่เป็นของ ดี ไอ ดี Dirt Star หรือว่าจะสั่งรุ่นพิเศษก็ได้นะครับ Nipple ที่เป็นของแท้เลยจากญี่ปุ่นนะครับ แล้วก็ด้านดุมที่จะเป็นดุมจาก Technix TGR Technic Gear นะครับ แล้วก็แต่ละรุ่นก็จะไม่เหมือนกัน spacer เท่าไหร่ สเปคเท่าไหร่สำหรับรุ่นอะไรนะครับ custom ทำเอาทำได้ แล้วก็ทำได้ทีละชิ้นแค่นั้นเอง ผมมานั่งอยู่นี่นะครับ ผมด้านหลังคือช่างที่ประกอบ จะมี main อยู่สองคนนะครับผมคนหนึ่งเช็ค คนหนึ่งประกอบ วันหนึ่งก็จะค่อยๆทำไปแล้วแต่คำสั่งออเดอร์นะครับ แต่ว่าออเดอร์เยอะมากที่อยู่ด้านหลังตรงฝั่งนี้ก็มีออเดอร์เยอะแยะมากมายสำหรับล้อ Technix นะครับผม เป็น handmade มาดูด้านตัว hub กัน เบาไหมนะครับ สวยงามหลายสีหลายขนาดหลายโมเดลนะครับ นี่คือตัวอลูมิเนียม นะครับ ออกแบบมาให้กับซี่ของเขาโดยเฉพาะ แล้วก็ต้องใส่กับขอบล้อนั้นๆโดยเฉพาะอย่างเดียวนะครับ ที่จริงขาดสีทองไปที่จริงมีห้าสี มีสีทองอีกอัน แต่สีทองตอนนี้ขาดตลาดนะครับ แล้วแต่ว่าคุณชอบอะไร อย่างเช่น คุณสาย Yamaha วาย ซี นะครับ อยากได้สีนี้ แน่นอน แต่ว่าอยากเจ็บๆหน่อย อยากได้ nipple สีแดงอะไรเงี้ย ซี่สีดำ custom ได้ สาย Honda ซี อาร์ เอฟ อะไรต่างๆนะครับ สีแดง หรือจะเอาดำก็ได้นะครับ Kawasaki สีเขียวนะครับ เลือกซี่เลือกได้หมด แล้วก็ nipple ต่างๆ มีทุกสีนะครับ อยากได้สีอะไร เออ จริงๆ ขอบดำดุมแดง nipple ทองก็สวยนะ นะครับ แต่ว่า nipple ก็ดูอาจจะเหมือนกัน แต่ไม่เหมือนกัน ของใครของมันนะครับ ดูวิธีการทำ เขาต้องเอาพวกนี้มาล้างทำความสะอาดก่อน ใส่จาระบี จะได้ไม่มีเสียงไม่มีรอยนะครับ เครื่องมือทุกอย่างที่เขาทำที่เขาใช้ ไม่ให้โดนขอบล้อเลยนะครับ เป็นเครื่องมือเฉพาะ น่าสนใจมากๆนะครับ แล้วก็การเช็คทุกอย่างที่ต้อง perfect เท่านั้นนะครับ เนี่ยคือสาเหตุว่าทำไม TGR Racing Wheels ถึงแพง แล้วก็มีเงินซื้อไม่ได้ ต้องรอนะครับ ต้องรอใช้เวลาหน่อย เพราะว่าช่างก็มี limit แล้วก็คุณภาพในการทำของเขาดีจริงๆนะครับ แข็งทนเที่ยงตรงนะครับ ต้อง TGR Wheels เดี๋ยววันนี้เราโชคดีมันมีหนึ่งคู่ที่เสร็จพอดีเลยนะครับ มีหนึ่งคู่ที่เสร็จอยู่ตรงนี้ แต่ว่าเขายังแพ็คของไม่ได้ เพราะว่าเขาต้องตรวจ คิว ซี กันก่อนนะครับ เขาต้องเชิญอีกคนหนึ่งที่เป็น คิว ซี มาตรวจ วันนี้เราจะมาดู คิว ซี ที่เขาตรวจว่า process ของเขาเป็นยังไง เดี๋ยวไปดูกัน
こんにちは。こちらは TGR ホイールを作っているエリアになります。これはワイゼットにひゃくごじゅうエフのモデルになります。 Blue nipple、black spoke、blue hub、ディーアイディーダートスターリム。今からチェックしていきます。OK。
Okay. Okay, that's perfect. Finish.
Thank you.
Thank you.
เป็นยังไงครับวิธีการเช็คล้อของเขานะครับ นี่เช็คที่หนึ่งมีสองเช็ค เดี๋ยวจะมีเช็คที่สองอีก เดี๋ยวจะมีอีกคนหนึ่งขึ้นมาเช็คอีกนะครับ ก็อันนี้แหละคือเหตุผลว่าทำไม TGR Wheels ถึงมีคนต้องการเยอะ แม้แต่ในประเทศญี่ปุ่นหรือว่าในยุโรปก็ตามนะครับ แล้วก็ราคาถือว่าแพงเหมือนกันนะครับ นี่คือเหตุผลทุกอย่างเป็น handmade หมดนะครับ ในประเทศญี่ปุ่น โอเคครับ ก็ลากันไปก่อนนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวมีอะไรสนุกสนุกเดี๋ยวผมเอามาเล่าให้ฟังใหม่ วันนี้ขอตัวลาไปทำงานก่อนครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ